สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า กันดีกว่านะฮะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ วาร์ดี้เก๋าสอยตาข่ายทำสถิติในเกมทางภารกิจในครั้งนี้ โดยเจมี่ วาร์ดี้กองหน้าตัวเก๋าของทางเลสเตอร์ซิตี้ทำสถิติในการพังประตูในเกมฟุตบอลภารกิจ หลังสอยตาข่ายในเกมที่ทีมเอาชนะวัตฟอร์ดไป สี่ต่อสอง เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งแข้งชาวอังกฤษนั้นทำคนเดียว สอง ประตู ช่วยทีมนำไป สามต่อหนึ่ง หลังจากที่เจมส์ แมดดิสันทำประตูให้ทีมขึ้นนำและก็โดนตามตีเสมอ โดยทางโจโชคิง แม้ว่าผู้มาเยือนจะไล่มาอีกครั้งจากทางเอมานูเอล เดนิส แต่ทางอเดโมล่า ลุคแมนก็มายิงปิดท้ายให้กับทีมคว้าชัยสวยงามในครั้งนี้ โดยสองลูกในเกมนี้ทำให้วาร์ดี้นั้นทำไปแล้วทั้งหมด เก้าสิบสาม ประตูในลีกเลยนะ นับตั้งแต่อายุเข้าเลขสาม โดยไม่มีนักเตะคนไหนในประวัติศาสตร์ที่ทำได้มากกว่านี้ โดยประตูในเกมนี้ทำให้ทางเจ้าตัวเนี่ยทำไปแล้วถึง เก้า ลูกจากทั้งหมด สิบสาม เกม ในเกมทางภารกิจ มีเพียงแค่โมฮาเหม็ดซาลาห์ที่น่าจะได้มากกว่าในตารางดาวซัลโวในครั้งนี้ นอกจากนี้สตาร์ของจิ้งจอกสยามทำได้เพียงอย่างน้อย สิบห้า ประตูใน สี่ ฤดูกาลหลังวันเกิดเต็มตัวอายุ สามสิบ ปี โดยที่ฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขานะฮะ คือปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่ทำไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ในครั้งนี้ สงครามกลางหิมะ วาร์ดี้เหมา สอง ประตู เลสเตอร์เปิดบ้านไล่ยิงวัตฟอร์ดไป สี่ต่อสอง โดยการนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ สามารถเอาชนะวัตฟอร์ดไป สี่ต่อสอง ได้ในเกมนัดเมื่อคืนนี้ โดยที่เกมที่ทีม King Power Stadium กลายเป็นเหมือนการดวลแข้งบนสังเวียนลานหิมะ หลังมีหิมะตกลงมาอย่างหนักในช่วงหลัง โดยเกมนี้เป็นเจ้าถิ่นจิ้งจอกสยามที่เป็นฝ่ายเอาชนะวัตฟอร์ดไปด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง จากประตูของเจมส์ แมดดิสัน สอง ประตูของเจมี่ วาร์ดี้ และก็ปิดกล่องด้วยลูกยิงของอาเดโมล่า ลุคแมน โดยการนี้เริ่มมาเพียงแค่ สิบหก นาทีเจ้าถิ่นได้ประตูขึ้นนำแบบส้มหล่นนะฮะ เมื่อทางจอห์นนี่ อีแวนเปิดบอลจากกลางสนามให้วินเบรนครูซไอกองตัดสินใจพลาดไปหน่อย ปล่อยให้บอลตกพื้น โดยไม่รู้ว่าเจมส์ แมดดิสันอยู่ด้านหลัง ทำให้แมดดิสันมีโอกาสวอลเล่ด้วยขวา บอลพุ่งเช็ดเสาไกลเข้าประตูไปอย่างง่ายดาย ทำให้เลสเตอร์ออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ นาที ยี่สิบสอง นะผม เอมานูเอล เดนิส ได้โอกาสกดด้วยขวาจากด้านขวาของเขตโทษ แต่แคสเปอร์ ชไมเคิลยังล้มตัวปัดเอาไว้ได้ นาที ยี่สิบแปด นะผม ทีมเยือนเกือบได้ประตูตามตีเสมอ เมื่อทางควรเออร์นันเดส ได้โอกาสซัดด้วยขวา บอลไปฉลับซักราโซยุนซู และก็เปลี่ยนทางทำให้ทางแคสเปอร์ ชไมเคิลหมดสิทธิ์ป้องกันไปแล้ว แต่ทว่าบอลนั้นกลับพุ่งชนเสา แล้วก็กระดอนกลับมาเข้ามือของชไมเคิลแบบไม่น่าเชื่อ สุดท้ายแล้วก็ได้นะผมนาทีสามสิบนะฮะแต่นารวาสก็ไม่ได้จุดโทษจนได้จากจังหวะที่เอมโมนิเอลเดนิสล็อกหลบวิลฟริดเอนติตี้ในเขตโทษและก็โดนเกี่ยวขาล้มลงและก็เป็นโจโชคิงที่สังหารไม่พลาดส่งบอลพุ่งตรงตะข่ายทำให้วัตฟอร์ดนั้นตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง แต่แล้วไม่นานห้านาทีต่อมาจิ้งจอกสีน้ำเงินก็ได้ประตูนำอีกครั้งจากทางเจมส์ แมดดิสันตัดบอลเข้าเขตโทษให้เจมี่ วาร์ดี้วิ่งไปตามแตะบอลส่วนตัวแดเนียลบัชมานเข้าประตูไปเลสเตอร์ขึ้นนำไปสองต่อหนึ่ง นาทีสามสิบเก้าเจมส์ แมดดิสันปั่นโค้งด้วยเท้าซ้ายจากมุมแคบด้านขวาของประตูแต่บอลโค้งไม่พอนะฮะทำให้หลุดเสาไกลออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย สิบสองที่ต่อมาเจ้าบ้านได้ประตูที่สามจากจังหวะเตะมุมเมื่อทางเจมส์ แมดดิสันเปิดบอลให้กับทางเจมี่ วาร์ดี้ขึ้นโขกเสยที่เสาแรกบอลลอยไปเข้าเสาสองแบบหมดจดงดงามเลสเตอร์นำห่างไปเป็นสามต่อหนึ่งและจบครึ่งเวลาแรกโดยเลสเตอร์นำวัตฟอร์ดอยู่สามต่อหนึ่งณในเวลานี้ มาต่อกันครึ่งหลังนะผมงานนี้นะฮะทางทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำตีตื้นจนได้เมื่อทางทิโมธีคาสตันเย่ถูกเอโมนิเอลเดนิสแย่งบอลจากเท้าก่อนที่เดนิสจะหลุดไปยกบอลข้ามตัวแคสเปอร์ ชไมเคิลเข้าไปตุงตาข่ายวัตฟอร์ดไล่ตามมาเป็นสองต่อสาม แต่ทว่านาทีหกสิบแปดนะผมเดอะฟ็อกเนี่ยก็ไม่ได้ประตูที่สี่จากทางฮาวิบานพาบอลไปสุดเส้นหลังฝั่งซ้ายก่อนจ่ายหักเข้ากลางให้อเดโบราลุกแมนแปบอลเข้าประตูไปอย่างง่ายดายเลสเตอร์หนีห่างเป็นสี่ต่อสองทันที จากนั้นแปดสิบต่อมาวัตฟอร์ดพลาดได้ประตูที่สามเมื่อทางกิโก้เฟมิเนียครอสบอลจากกลับขวาเข้าเขตโทษแล้วเป็นโอซานตูฟานที่พุ่งเหยียดเข้าชาร์จทว่าโดนบางเกินไปทำให้บอลหลุดเสาออกไปเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น นาทีแปดสิบเก้าวาร์ดี้ได้จังหวะปั่นโค้งสวยๆด้วยขวานะฮะแต่ว่าแดเนียลบัชมานยังพุ่งปัดบอลให้หลุดเสาไกลออกไปได้แบบน่าเหลือเชื่อ ทำให้หมดเวลาการแข่งขันเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่เปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไปด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง เก็บสามแต้มทำให้มีเพิ่มเป็นทั้งหมด สิบแปด แต้มขยับรั้งอันดับที่เก้าของตารางคะแนนส่วนแตนอารวาสนั้นยังหยุดอยู่ที่ สิบสาม แต้มรั้งอันดับที่ สิบหก ตามเดิม โดยรายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะฮะ สิบเอ็ด คนที่ลงเล่นนัดเมื่อวานนี้ทางฝั่งทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นก็จะมีแคสเปอร์ ชไมเคิล ทิโมธีคาสตานเจนนี่อีแวนสกราโทยุนซูลุคโชมัสบูบาการีซูมาเล่วิลฟริดเอนติตี้เจมส์เมดิสันอเดโมราลุกแมนเจมี่วาร์ดีและก็ฮาวิบาน ส่วนทางวัตฟอร์ดนั้นก็จะมีแดเนียลบัชมานกิโก้เฟมิเนียเครกแคทคัตวินเบรนทรุกเอกองอาดัมมาซิน่าเอมโมนิเอลเดนิสทอมคาฟเฟอรีอิมันบรูซามุซาซิโซโกควรเอร์นันเดสและก็โจโชคิง นิวคาสเซิลและก็เลสเตอร์ซิตี้เจรจากันเรื่องค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ โดยมีการรายงานมาว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็ทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นกำลังเจรจาเรื่องอาดีลการคว้าตัวอากิบูคามาร่ากองหน้าดาวรุ่งของทางโอลิมปิกอสซึ่งนักเตะวัยสิบปีรายนี้ได้รับความสนใจอย่างมากมายในกรีซในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมาโดยในขณะนี้สโมสรในทางภารกิจแสดงความสนใจในตัวของเขาเป็นอย่างมากเลยนะตามการรายงานของสื่อจอมแฉ ซึ่งทางนิวคาสเซิลและก็เลสเตอร์นั้นดูเหมือนจะอยู่ท่ามกลางความคู่ควรหลักของกามาร่าแต่การรายงานยังระบุว่าเลพูกำลังจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิด เป็นที่คาดหวังกันว่าทางคามาร่าเนี่ยจะย้ายไปสโมสรที่ใหญ่กว่าในอนาคตอันใกล้นี้และดูเหมือนว่าคนใกล้ชิดเขาคาดหวังว่าเขาเนี่ยจะกระตือรือร้นที่จะเล่นเกมในทางภารกิจในครั้งนี้ โดยนิวคาสเซิลอยู่ภายใต้เจ้าของคนใหม่ดังนั้นแฟนๆของพวกเขาจึงหวังว่าจะได้เห็นการสัญญาที่มีคุณภาพเช่นนี้ในอนาคตอันใกล้นี้ในขณะที่เลสเตอร์มีสถิติที่แข็งแกร่งเมื่อต้องระบุนักเตะดาวรุ่งในราคาที่ถูกลง ซึ่งทางคาเมล่านั้นน่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์และก็มีคนคิดมาว่าประเทศกินีจะลงเอยด้วยการต่อรองราคาแบบนี้จริงหรือไม่ ด้วยหัวใจคาร์ดิโอ ลานิเอลลี่เปิดเผยถึงสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับทางแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ โดยเป็นครั้งแรกของทางผู้จัดการทีมที่คว้าตำแหน่งแชมป์ชาวอิตาลีที่สนาม คิง เพาเวอร์ สเตเดียม นับตั้งแต่ที่เขาถูกทางเดอะฟ็อกเนี่ยไล่ออกไปในปี สองพันสิบเจ็ด ในครั้งนี้ โดยคาร์ดิโอ ลานิเอลลี่ขอบคุณแฟนๆเลสเตอร์สำหรับการต้อนรับเขาที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาที่ถิ่น คิง เพาเวอร์ สเตเดียม ซึ่งทางแฟนบอลเมืองเนี่ยต้อนรับลานิเอลลี่ด้วยการปรบมือต้อนรับก่อนการแข่งขันในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและก็ร้องเพลงประสานเสียงกับนักร้องประสานเสียง He Come from Italy ที่โด่งดังหลายเพลงโดยนักเตะวัย เจ็ดสิบ ปีรายนี้ประทับใจแผนกต้อนรับอย่างเห็นชัดเจนโดยวางมือบนหัวใจเพื่อตอบแทนความรักที่แฟนบอลเลสเตอร์แสดงออกมา เป็นการต้อนรับที่ยอดเยี่ยมนะและนี่นี่ได้กล่าวผมอยากจะกล่าวขอบคุณแฟนๆทุกคนแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ แต่สำหรับทางแฟนวัตฟอร์ดของเรานั้นพวกเขามาที่นี่ในวันที่ยากลำบากแบบนี้และผมอยากจะกล่าวขอบคุณเพราะผมหวังว่าพวกเขาจะภูมิใจในตัวเราเราต่อสู้จนจบเราพยายามทำดีที่สุดแล้วรานิเอลลี่ยังคงให้ความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับแมตช์ดังกล่าวโดยบอกว่าวัตฟอร์ดถูกลงโทษเนื่องจากอาการทางคลินิกไม่เพียงพอ เขาเสริมต่อมาว่าถ้าคุณเห็นการแข่งขันเราสร้างโอกาสได้มากกว่าทางเลสเตอร์นะแต่พวกเขาทำประตูที่เราไม่ได้คะแนนแต่ผมก็คิดบวกเพราะมันสำคัญที่ทีมพยายามสร้างโอกาสในการทำประตูแน่นอนว่าเรานั้นต้องมีสมาธิมากในบางช่วงเวลาของการแข่งขันเพราะเราเสียสี่ประตูและมันก็ไม่ดีนักเราทำไม่ดีกว่านี้เป็นอย่างมากแต่ผมคิดว่าตอนจบของเกมพวกเขาชนะเพราะพวกเขาดุดันมุ่งมั่นกว่าเราในครั้งนี้ และคลิปข่าวเลสตี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ